เขียนสวยๆค่ะ น้องพีคเขียนไปแล้วก็อ่ะท่องไปด้วยพูดไปด้วย
A N A N แล้วก็ E N T
ant
Ant
มด
มด
อืม ท่องแบบนี้ไปจนกว่าจะเขียนเสร็จ
E N T Ant มด
เขียนสวยๆสิลูก ต่อไปตัวอะไรคะ
ต่อไปตัว B เออไม่ใช่
B B เขียนยังไง
B แบบนี้
B แล้วอะไรคะ
B A T
อืม เขียนไปพูดไปด้วยสิคะจะได้จำได้
B A T
bat
B A
ตัว A เขียนใหม่
T
ตัว A เขียนใหม่
B B A B A แล้วก็ B A T
อ๋อ B A T เขียนไปพูดไปสิลูก
B
หนูจะได้จำได้
E A T
bat อ่านด้วย
Bat
ค้างคาว
ค้างคาว C A T
อืม
cat C A T cat C A T cat C A T cat
น้องพีคเอายังลบลบไอ้พวกที่มันเกินเกินมาสิลูก
ค่ะ C A C A
C อะไรนะ
C A T
อ่านว่า
cat
อืม
B
ตัวอะไรนะ
O
ตัวอะไรนะคะ
D O แล้วก็ตัวอะไรอะค่ะ B O
อะไรแปลว่าหมาลูก
อะไรนะ Dog.
Dog โอเค dog มีตัวอะไรบ้างคะ D O G dog
D O G D O G D O G D D O G dog.
อืม
D O G dog. D O G dog. D O G dog.
ต่อไปอะไรคะ
E
E แล้วอะไรลูก
แล้วก็ D
ตัวอะไรบ้างมีตัวอะไรบ้าง
E
ฮะ
E
เอาใหม่มีตัวอะไรบ้างคะ
E A แล้วก็แล้วก็ T B
ตัวอะไรนะอันเนี้ย
E
E
A
A
G
eat
Eat
แปลว่า
Eat Eat แปลว่าอะไรอะคะ
แปลว่ากิน
กิน
อืม โอเค เขียนไปพูดไปลูก
E แล้วก็ B A T B A T B
E A T eat พูดสิ
E T
E A E ไม่ใช่
E
B ลูก E
E A T
eat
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 โอเค ต่อไปตัวอะไรคะ
F
อืม F แล้วอะไร
A
F A
T
T ท่องพูดไปด้วย เขียนไปพูดไป
B E แล้วก็ F F A T F A T F
Fat.
Pat F A T Pat
Fat.
Fat.
No, F A T fat.
F A T fat
แปลว่า
แปลว่าแปล
อ้วน
อ้วน
อืม โอเค ต่อไปตัวอะไรคะ
G
อืม
H
No.
G G G E แล้วก็ก็ T
T โอเค G E T get
G E T get
ได้รับ
ได้รับ
อืม ท่องพูดไป
G G E T get get แปลว่าอะไรนะคะ
ได้รับ น้องพีค
ได้รับ
พี่เขียนตัวใหญ่ใหญ่เกินไปแล้วล่ะลูกมันล้นช่องน่ะ
I เอ้ยใช่ G G E อุ้ย G E T get แปลว่าได้รับ
อืม
G E T get แปลว่าได้รับ
อืม
G E T get แปลว่าได้รับ
โอเค very good.